ตามต่อให้แล้วนะครับ Digital Wallet 10,000 บาท สรุปแล้วสั้นๆ เอาเงินไว้ใช้สงกรานต์ปีหน้านะ ปีหน้าย้ำปี 2567 นะคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้อย่าไปเชื่อพวกแอปหลอกลวงต่างๆ ต้องโหลดต้องดาวน์โหลด ต้องไปลงทะเบียนกด ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เพราะถ้าคุณกดเข้าไปมิจฉาชีพมาเงินหายหมดบัญชี ถูกหลอกอีก นอนอยู่บ้านสบายๆ ตอนนี้รอฟังข่าวสารนะ ใช้เงินต้องปีหน้า ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของการทำระบบอยู่ ไหนๆพูดถึงนโยบายของเพื่อไทยแล้ว ตอนนี้เริ่มมีคนออกมาทวงแล้วนะ ที่เคยสัญญาที่เคยหาเสียงไว้อะหวังว่าไม่ได้เป็นเทคนิคในการหาเสียงนะ เพราะมีหลายนโยบายที่ใกล้ชิดกับคุณ ยกตัวอย่างที่เคยหาเสียงเอาไว้คนเริ่มทวงถามแล้วนะ ว่าจะทำหรือเปล่า ลดค่าไฟทันที ลดค่าก๊าซทันที ลดน้ำมันทันที รออยู่ นโยบายปราบปรามยาเสพติด อันนี้ไม่ได้บอกปี แต่ก็เห็นด้วยที่จะต้องรีบทำกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 สรุปแล้วก็คือสงกรานต์ปีหน้านะ ก็คือประมาณสัก 9 เดือนนับจากนี้ ค่าแรง 600 บาท แต่อันนี้เขาบอกแล้วนะ ค่าแรง 600 บาทเนี่ย ปี 2570 คนจบใหม่ปริญญาตรี เงินเดือน 25,000 บาท อันนี้ก็ปี 2570 เหมือนกัน รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นปี 2570 นะ 30 บาทรักษาทุกโรค อ้าวนโยบายดังของไทยรักไทยสมัยก่อน จะเป็น 30 บาทรักษาทุกโรคแบบอัปเกรด อันนี้ก็ปี 2570 และครอบครัวที่รายได้ไม่ถึงรวมกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ครอบครัวที่รายได้รวมกันแล้วไม่ถึง 20,000 บาท เขาก็จะมีการช่วยเหลือเติมเงินให้ครบจนรายได้ครบ 20,000 อันนี้ถ้าดูนโยบายเนี่ย อ่านแล้วก็ยังไม่ได้บอกปีนะ อันนี้แค่เพื่อไทยอย่างเดียวที่ใช้หาเสียงนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ทำยังไง เพราะว่าบางนโยบายก็ไม่ได้ทำทันที บางนโยบายทำทันที อันเนี้ยคนเริ่มออกมารอและก็ทวงถามว่าอ้าวไอ้ที่เคยสัญญาไว้ตอนหาเสียงเนี่ยจะทำไหม ยังไม่นับรวมเรื่องอะไรพรรคอื่นที่เข้ามารวมกัน 11 พรรคเนี่ยเคยหาเสียงอะไรกันไว้ เบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะหยิบมาใช้หรือเปล่า บางพรรคเสนอนโยบายคนละครึ่งบ้าง บางพรรคบัตรคนจนบ้าง ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ รอต่อไปแต่คนเริ่มถามแล้วว่าที่หาเสียงกันไว้สัญญากันไว้ทำหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่เทคนิคในการหาเสียง เพราะว่าถ้าเอาทุกพรรครวมกัน โอ้โห เอาเงินงบประมาณจากไหน